บาท แล้วเขาไม่มีเขียงไม่มีอะไรให้เนาะเราก็แบบออก feel แบบตาม step เราเลย
มึงใส่มะนาวเยอะเกินไปแล้ว
ไม่ค่ะคราวที่แล้วก็ลูกกว่า
มันจะเป็นนี่ เบาหวานพี่ปอพี่ปอเราไปนั่งกินนู่น
พี่ปอที่เราอยู่ตรงนู้น เขาจัดไว้ให้แล้วคุณพี่คุณแม่
ใส่ปูไปยัง
ยัง เอากี่ตัว
มันเลือกได้เลยเหรอ
เลือกได้
เอาอันเดียวก็พอ
เออ
มีปูอลาสก้าปะ
อีนี่เอาอีกแล้วติดตลก
งงไหมแม่ทำ
เออคุณแม่เขางงอ่ะคุณแม่กินส้มตำไหมคะ
แม่ไม่ชอบกินปูเค็ม
เดี๋ยวรอตักคิว
มีปูอลาสก้าไหม ปูไข่ดองก็ได้อะ
<laughs>
safe safe เพเพ
อุบา
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเป็นโรคไต
ไม่ได้เยอะเลยค่ะ
ไม่มึงหนูเค็มอยู่
กินตำอะไรอ่ะ
ตำอะไรไม่รู้คุณแม่ตำไปก่อนใช
ตำปูเหรอ
อะไรคะ ข่องหนูอยู่ตรงนี้กันแล้วพี่เอาข้าวแล้ว
โอเค
อุ้ยขอบคุณค่ะ ใส่ไปเลยนะลูก
ใส่ไปเลย
ต้องแกะไอ้นี่ก่อนนะ
อ๋อ
แกะไหนคะคุณแม่ไหนสอนหนูก่อนเร็วๆ
อุ้ม อุ้มอ่ะไอทำเป็นไหมเนี่ย
เออตำเป็นจริงปะเนี่ย
นี่ต้องเอานี้ออก
นี่ทู
นี่
ต้องแกะนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ไม่กินไม่ได้เหรอคะ
แต่จริงๆมันก็ใส่ได้แต่ให้แยกตัวออกอย่างนี้ก็ได้
อ่า
อ่า
ก็ใส่ไปก่อน
อันนี้พี่มาพี่ไปนะ
คือเราทุกคนทั้งกองมาลุ้นเธอตามส้มตำเลยอะ
เออจริงเหรอ
เขากลัวเขากลัวมึงทำโต๊ะพังค่ะ
เวอร์จริงทำไมเขางงกันเยอะ
อะไรอ่ะนี่คือเขารอ
ตัวเองตำขอบขอบดีกว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวมันแอ่น
อ๋อโอ
เออ
ลงนะ
เคตามขอบขอบตรง
เป็นไหมล่ะ
เออตรงที่มัน
นี้
มึงแรงเยอะอ่ะ
จะเป็นตรงเนี้ยตรงขอบโต๊ะอะ
ทำไมอ่ะ
กลัว
เดี๋ยวมันแอ่น
แรงเยอะ
พื้นได้ไหมพี่เขาบอก
นะคะ
จริงเหรอพื้นเลยเหรอ
ตำให้มันไง
ทำไมมึงตำที่
เดี๋ยวมันจะ
ตำให้มัน
พื้น
เดี๋ยวโต๊ะจะครุ่ม
นอยอ่ะ
พี่มีครก standby อีกอันปะครกน่าจะแตกได้เลยอันเนี้ย
อุ้ย
ดูเขาพูดสิขาหนูโดนกระทำมากเลยเนี่ย
มึงฟังนะทุกคนพูดค่ะ
อร่อยแน่ๆ
เขาว่าใส่ผงนัว
โอ้ย
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวผมร่วง
ไม่เกี่ยวค่ะหนูทางนี้ใครบอกแล้วไม่เกี่ยว
เออไปเรื่อย
เขา
เราต้องล้ม
เร็วนะครับ
โอ้โห
แทนบอก
คือใจหนูเป็นบ่อ
ไม่ได้
อุ้ย จบยังชีวิต ชีวิตแล้วมัน
กี่คนน่ะทำไมเส้นน้อยจัง
แค่หนูใส่อีกหนูหนูจะดูก่อนว่าแบบน้ำพอไหม
เดี๋ยวอร่อยไม่พอกันนะ
ไอ้แม่งแบบว่าทำเป็น
อร่อยขึ้นมาอร่อยขึ้นมานี่แย่งกัน
คราวที่แล้วก็อร่อยกินกันแบบไม่เหลือเลย
ใส่เส้นอีอันเนี้ย
มึงน้ำหมดแล้วจะใส่เส้นอะไรอีกอะ
อะไรอะ
น้ำหมดแล้ว
มึงเส้นน้อยไปเปล่า
พอแล้วกินแค่นี้พออย่ากินเยอะ
ตำปูใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่
ปลาร้าด้วย
ปลาร้าใส่ด้วยค่ะใช
อ๋อปูปลาร้า
่ พอแล้วแค่นี้พอ
มึงตั้งใจตำปะเนี่ย
ตำแค่นี้อย่าตำเยอะ อย่าตำละเอียดแล้วมันไม่อร่อยตำ
เดี๋ยวไปเอาจาน
ต้องตำซวกๆลูกอุ๊ย ออกออก ไปเอาจานมาค่ะ
ขอบคุณครับ
กินแล้วเยื่อจะสีม่วงไหมคะอุ้ย
ค่อยต่อ
กินได้จริงไหม
กินได้จริง
ชิมก่อนไหมอ่ะไม่ชิมก่อนตักเหรอ
หนูอร่อยมากหนูพูดตรงๆหนูตำอร่อย
โอเค <laughs>
อร่อยในโลกของตัวเอง เอออุ้ย
วางไปเลยลูกวางเลย
วางไว้นี่ ว้ายจะหกไหมนี่อุ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่
จัดไปค่ะ ไม่เป็นไร
หนูใหม่สุดๆ
ใหม่จริงพริกไม่แตก
โอ้ตำแล้วนะละเอียดที่สุดแล้วเนี่ย
พริกยังเป็นเม็ดอยู่เลยมันจะออกเผ็ดไหมเนี่ย
ออกออกออก ออกค่ะคุณแม่แน่นอนดูทรงละ
โอเค
ออกเททิ้งรอเล่น ขอบคุณค่ะ
ตำต่อ
เห็นไหมล่ะตัวจริงเขามาแล้วเราก็ต้องหนีละ